สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับพี่นะครับช่องโกหนึ่งไม้ด่างและ Colocasia ทุกชนิดนะครับ วันนี้เราจะมาเอาเจ้า หน้ากากฟาโรห์นะครับ ลงดินให้โตไวแข็งแรงไม่เน่าตายนะครับ ให้รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อุปกรณ์ก็มีนะครับนี่ครับต้นพันธุ์ ประมาณเดือนครึ่งนะครับชำจาก ข้อ ข้อนะครับ ได้มาจากข้อนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมี น้ำใส่บัวรดน้ำ สองลิตรนะครับ ต่อมาไตรโคเดอร์มาชนิด ผงนะครับ แล้วก็ ปุ๋ย เค เอ็น สอง ชนิดเม็ดละลายช้านะครับ เจ้าตัวนี้จะมีธาตุอาหารตามที่พืชต้องการทุกชนิดเลยนะครับ จบในที่เดียวเลยนะครับ เจ้าตัวนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เตรียมหลุมก่อนนะครับ ดินนี้ก็เตรียมไว้หลายวันแล้วนะครับ เพื่อให้ดินเขาเย็น ไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวต้นไม้เราจะตายนะครับ ถ้าหมักหมักไว้หลายวันมันจะดีนะครับ มันจะไม่ร้อน ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ปุ๋ย เค เอ็น สอง นะครับ ครึ่งช้อนทานข้าวนะครับ โรยลงไป เอาดินกลบนิดหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้รากอ่อนๆเขาสัมผัสกับ ปุ๋ยก่อนนะครับ ต่อมาก็จัดการต้นลงดินนะครับ รากเดินแล้วนะครับ สังเกต ให้หันหน้า ไปทางทิศตะวันออกนะครับ หน้าใบของเขานะครับ ให้รับแสง กลบดิน จากนั้นเรามาเตรียม น้ำไตรโคเดอร์มากันนะครับ หนึ่งช้อนชานะครับ ต่อน้ำสองลิตร จากนี้ก็ เคนสอง อีกครึ่งช้อนชานะครับ โรยไปที่รอบต้นของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นน้ำไตรโคเดอร์มานะครับราดรด ให้ทั่วนะครับ ก็จะไปกัดกินเชื้อราที่ไม่ดีในดินนะครับ เพื่อและป้องกันโรคเน่า รากเน่าโคนเน่า ทำให้ต้นของเราเจริญเติบโตแข็งแรงเต็มที่เลยนะครับลดให้หมดเลยนะครับสองลิตร ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รดน้ำเช้าเย็น ทุกวันนะครับอันนี้พี่ใช้ แบบ ไม่แช่น้ำนะครับเอารดน้ำเอานะครับเช้าเย็น พอพี่ก็ ทำหลายแบบนะครับ ก็วันนี้ก็ จบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ